สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้มากับน้องนกครับมื้อนี้ ใส่เลยแนวกินบ่แม่นอาหารว่างเด้อพี่น้องเอ้ยเอาแนวกินขึ้นมาได้ไหมอันนี้อาหารว่างนะครับ
อาหารว่างบ่ มื้อนี้มีแนวกินพิ่เศษมานำเสนอค่ะ
พี โอ้ ฟังแต่เสียงโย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 
โอ้
ตายแล้วก็ยังโดดอยู่ได้พี่น้องเอ้ยโอ้โหโหโห้โห
โอ นี่เด้อค่ะ
โยโยโย
นี่
โหโห
นี่ กินหนอน
พี่น้องเคยกินบ่นี่ นี่นี่ เบิ่ง ตัวหนอนซะบ่บ่แม่น ด้วงเด้อพี่น้องเอ้ย
ด้วงอ้อย
ด้วงอ้อยด้วงแมงมะลี ที่อยู่ในสวนอ้อยนะครับ นี่อีกจักประมาณจักสองเดือนนี่ก็มีปีกบินได้ ทอดกินแซ่บคือเก่าครับ มาเด้อสู่คู่สู่คน เป็นเมนูอาหารบ้านๆแปลกๆน้องนกก็เลยอยากกินนำพี่แจ่วเพิ่น
ตัวใหญ่ๆเนื้อในอ้วนๆ
บ่ดำหาสิกินกับข้าวดอกมื้อนี้ <laughs> นกเอ้ยซีมเบิ่ง บ่ทันเคยกินจักเทื่อคือกันแหละพี่น้องเอ้ยจังว่าส่วนน้องนกมาซีมนำกัน <laughs> เป็นหยังมาก็เป็นนำกันนะครับ <laughs> มื้อนี้
โอ้ เอาในนั้นเลยบ่
อืมข้าวคือฮ้อนแท้บัดนี้
อืม หุงข้าวบ่จัง
อืมข้าว โอ้โห ให้ตวดๆเลยอืม
อืม
แซ่บเป็นแซ่บเลยเห็นบ่
อืม มาดำพากินหนอน
ด้วงแมงมะลี
หนอน อืม จำแจ่วค่ะ นี่เขาเขากันเนาะ
โอ้ย เขาเขาฮ้อนเนาะ
อืม อืม บ่เคยกินคือกัน แซ่บเสย
มันจะออกมันๆนะครับ
ให้มันกรอบๆ
นั่น
ผัดกะเพราคือสิคักเนาะ ผัดกะเพราหนอน
เห็นแต่พี่น้องทางใต้เพิ่นบ่เพิ่นเอา อยู่ในอันหยังก็สดอยู่ในต้นปาล์มบ่ครับ
อันนี้อยู่ในร่องอ้อยเห็นบ่
งาน
ถือใจแล้ว
ข้าวมันฮ้อน
อืม อืมเผ็ดนอนห่ออันนี้ เอาตัวใหญ่ๆค่อยมักตัวใหญ่ๆปึ๊บ ห่อผัก นอนห่อผักบ่แม่นเนาะด้วงเนาะ อืม ไม่ชอบ
อืม
อืม
แต่พอมันขายแพงเนาะ บ่ได้ไปหาเองดอกพี่น้องเอ้ย ซื้อเพิ่นมา
เข้ากันเนาะ ผักก็ไง
เห็ดคือพันตับนี่ครับ
เฮ็ดซูชินอนบ่
คือสีพันตับ
ลองลอง
อืมแซ่บคือเก่า
ลองเลย เขาเรียกไงซูชินอน อืม ค่ะ
อืม
อืม กินกับข้าวก็แซ่บ กินธรรมดาก็แซ่บ
เป็นเมนูกับแกล้มก็ได้ ราดรสดีแล้วนะครับพี่น้อง
เอาไป ใส่กับอันนี้แซ่บกว่า ห่อนะ ใส่สองตัวเลยมึงดู คือรถด่วนเนาะเบิ่งอันหนึ่งอะ
แต่มันตัวใหญ่กว่า รถด่วนนะ
อืม
จากรสชาติมันเป็นในรถด่วน บ่เคยกิน เดี๋ยวให้มันหอดยามมันเป็นแมงเดี๋ยวบ่าวดำสิพาไปการ แมงมะลี
หากินในตัวอ้วนๆแล้วกันนะ
อืม
อืม งูเขาก็ฟิน
มันจะออกมันๆเลยเนาะ ผู้บ่เคยกินเดี๋ยวกินเพื่อเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ในร่องอ้อยออกมันๆเนาะ
แม่น
อืม บ่าวดำตำแจ่วเผ็ด
จวดจาดพี่น้องเอ้ย เหลือพดแหละ
แซ่บจ๊วดเลย
ใส่กับข้าวฮ้อนๆคักปานหยัง เฮ้ย
คือบ่คัก
ข้าวฮ้อน อืม
เข้ากันเนาะ
มาแข็งใหม่
อันนี้มันๆ ไม่ใช่แบบแข็ง มันสิหนุ่มๆข้างใน กรอบ
ๆแซ่บจวด กินใส่กับแจ่วก็อีกแบบหนึ่งเนาะ
แซ่บ ใครว่าพวกเขาอยากกินเบียร์กินเหล้า เอาไปแกมคือแซ่บครับ
แม่น
บ่ดำเพื่อตกเลย อืมเพิ่นอ้วนคัก
มื้อนี้มันลมครับ เลยพาเอามาเอาบรรยากาศอยู่ในเรือนบ่
เริ่มลมหนาวมาอีกแล้ว
เมนูกับแกล้มก็ดี
อืม ค่ะค่ะ สองโลได้เนี่ย
โอ้ย
อืม
ขอโทษขออภัย แล้วมาแก้วครับ เป็นเมนูกับแกล้ม แต่ว่าบ่มีแนวมาแกะ <laughs>
อืม แห้งๆอ่ะ มันน่าไปเก็บเลยเจ้า
อืม
บ่ดำบ่นัวขอยว่านอน ตัวน้อยๆก็กรอบ
แม่น น้องนกเป็นผู้ทอด ทางบ่าวดำจะเป็นผู้กิน
กินตลอดบ่ดำ มาตัวน้อยๆมาแล้วรอบนี้ ตัวน้อยๆสิกรอบๆกว่าเนาะ
แม่น
อืม อืม
เบิ่ง
ชนกัน
ชน
ชนนอน
บ้า ชนกันเพิ่นว่า แต่ว่า กินหลายบ่ได้เด้นี่
เบิดหลายตัวได้ละ มันสิเมาวะ
แม่น
มันมันแห้งเนาะ กินเลย
เพื่อพี่เพื่อน้องเจ้าหรอบ่
กินแล้วหยุดบ่ได้
บ่าวดำเพื่อพี่เพื่อน้องสู่คนอยู่เด้อ
ว่าบ่ให้กินหลายมันหยุดบ่ได้ แฮงกินแฮงมัน อืม กินเทื่อละสองตัว
อิ่มอยู่บ่
แล้วก็กินเทื่อละสองตัวเบิ่ง
อืมเพื่อพี่เพื่อน้องแหน่เนาะครับ
เออเทื่อละสองตัว เป็นไง
อืม
อยู่บ่
ดู แต่ยังแซ่บคือจะว่า
หยุดบ่ได้ อืมอ้วนแห้งเลย
โอ้ บ่หาแต่แกมเหล้าแกมเบียร์ได้แน่นี่ <laughs> เมา
เมาหนอน อ๋อกินจักตัวหนึ่ง สองตัว
อืมเพื่อพี่เพื่อน้องเลยเอา
ยังคือหอดอยู่
อ่ะซนซนซนเอาเมาเลยเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้เพื่อพี่เพื่อน้องได้บาดนี้
ส่วนหนอน ส่วนหนอนล่ะเด้อ
สุดท้ายท้ายสุด
อืม
เออ
กินเบิดบ่ได้มันสิเมา
แซ่บคักพี่น้องเอ้ย
ขนาดนี้ยังได้ส้นหนอนเหรอ
ได้มานั่งกินกับน้องนกเนาะเฮิงๆเพิ่นจังมากินนำเทื่อหนึ่ง แนวว่าท้องไส้เพิ่นก็บ่ค่อยอยากดีปานใดเพิ่นว่ามานั่งกินเป็นหมู่บ่าวดำ แซ่บๆบักหลายหนึ่งเนาะตั้งว่าสองโลบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ยแซ่บอยู่ มันสิออกมันๆแนวใดเนาะโรยใส่กับรสดีเด้อพี่น้องมันสิออกนัวๆบาดนี้
ทอดใหม่ๆแล้วก็โรยใส่กับรสดี
อืม
สิกรอบๆค่ะพี่น้อง
อืม
ฟังเสียงเลย
เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจนี่เด้อครับเด้อ สาวนกฝากพี่ฝากน้องแหน่ผู้บ่ได้มาเฮิงๆมาเทื่อหนึ่ง
เจ้าก็ฝากเลยฝากพี่ฝากฝากพี่ฝากน้อง กดอันกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้ทางเฟซ Facebook นำแหน่เด้อค่ะเด้อชื่ออันชื่อเพจก็ฮักนก ชาแนล แล้วก็ เพจจริงค่ะ
เอา ถอดด้วงสาวนกก็มีแต่ว่าแต่หนอนเนาะครับเนาะด้วงตัวใหญ่ๆ
หนอนค่ะ
เอาไว้ส่ำนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ